อย่าพาวอันลูกเจ้าอยากกินนมเอามากินนม
อืม
ค่ะ
นำเอาว่าซั่นศูนย์ศูนย์ข่อยดดคือซัวแท้เขาว่า
ครับ
พันเองเป็นหยังบ่ซื้อเขาว่า
ผู้ใดสตรีสมาแม่นแท้แม่
เอ้ยนมมันเป็นศูนย์อยู่แล้ว
บ่ครับ
นมมันเป็นวง
เอาลูกเอ้ย เอาลูกให้กินนมเขาว่ามึงน่ะ
โอ้ เขาเจ้าโรตี
เฮาล่ะคาดบ่ถึงเฮาตี9669ผมจำได้แม่นคัก
โอ้ย อันข่อยก็บอกแต่งวดนั้นบอกเจ้าว่าเจ้ามักตัวนี้ข่อยว่านั่นข่อยมักหกสามข่อยก็เป็นเน้นเอา
ครับ
เลขเพิ่นออก62บ่
เดี๋ยวว่าปานก็มักซื้ออัน
ค่ะ
เก้าหกน่ะเน้นเอาว่าซั่นอันหกนะกับเก้าสองตัวเขาว่าสองก็บ่เอาเขาว่าศูนย์ศูนย์ก็ผู้เขามาขายเหล็กนั่นเขานำเอาว่าซั่น
อืม ค่ะ ป๊าดบ่ เขานำเอาว่าซั้น
ว้าย เขามันก็ถือเขาก็เพิ่นก็เอาเงินมาให้สามร้อย
เอาให้เจ้านะเขาเจ้าถูกหลายปานใดแม่
อืม บ่ได้ซ้อ
โอ้แต่ว่าต้องได้ถูกหลายแล้วให้แม่ตั้งสามร้อยเนาะ
เพิ่นก็ ต้องถึกหลายเขาจะให้สามบาท
สามบาทถือว่าได้หลายเดะนั่นน่ะ
เขาตีความพันข่อยแล้วเขาก็ไปหาขายเหล็กเขาก็บอกไปบอกไปบอกไปว่า
อืม แสดงว่าคนนี้นี่มาถามความฝันแม่อยู่เรื่อยเรื่อยแม่นบ่
ถามจักหน่อยถามแล้วเขาก็ไปขายให้คือเจ้า
ค่ะ
เขาก็สิถามว่าแม่ยงพันมันก็เล่าให้ฟัง
หมายความว่าแม่สิเอาความฝันของอีแม่นี่ไปให้คนอื่นฟัง
ไปให้ฟัง
แล้วก็ให้เขาแปลเอาแล้วก็แปลช่วยเขาอีก
แล้วเขาก็แปลเอา เขาก็ซื้อแล้วบาดนี้
โอ้ เขาเจ้าก็เลยซื้อ
ยายผัดบ่ซื้อพ่อใหญ่เวทว่า เจ้าพันเอาลูกให้กินนมแล้วเปิดให้กินคักๆอันผู้มาทายพ่อใหญ่เขาก็ว่าเอาไว้กินบ่เพิ่นถามให้กินเปิดนมให้กินก็ว่า กินจุดๆเนี่ย
กินสดๆ
กินแล้วผู้หนึ่งเพิ่นว่ากินแล้วพอเด้อเพิ่นว่า
อืม
อันความพันเพิ่นให้กินนม
ค่ะ
โอ้ย
อืม
บาดนี้ก็ยังว่ามาพันก็ยังว่า
แม่ฝันบ่ครับ
ค่ะ
พันตองวัดว่า
ครับ
ให้เฮ็ดหยังเพิ่นว่า
อืม
ให้ติเจ้าบ่บอกเลขข้อยก็บอกข้อยว่า
ค่ะ
บอกก็บอกบ่ถูกข้อยว่า
อืม
เอาให้แล้วเป็นหยังบ่เอาเพิ่นก็สีใส่นมเพิ่นสีจั่งซี้
เอาว่าจะทีนมาหาเลย
อย่าให้บาด
ครับ
ย่าสิจัดให้หนักๆปนวกทุกเหงาเมื่อขึ้น
อืม
พ่อใหญ่เวทเพิ่นมาหาข้อยข้อยว่า
อืม
ย่าสิจัดให้หนักๆบาดเพิ่นว่าหากจักตัวใดเพิ่นบ่ทันให้ว่า
ค่ะแม่
เพียงบอกซ้ำนี่ข้อยก็หุบเมื่อเลยแหม
อืม ค่ะ
ครับ
บ้านนี้บ้านน้องแสงบ้านน้องบัว เออบ้านหมวย
ค่ะ
บ้านหมวยอัน เขาอิหยังก็มา เขาเขาอีไว้จักแต่เขาอีไว้เขาอีไว้เขาบักอัน
อ๋ออั่น เอื้อยศรีไวบ่
เออ
พี่ศรีไวรู้จักเลาอยู่ค่ะ
เออ แล้วก็โอ้ยจักไผน้อหลายคน
เพิ่นมาหาเจ้า
ข้อยว่าข้อยบ่พันข้อยบ่พันหยังข้อยว่า
ค่ะ โอ้
มื้ออื่นเด้อมื้ออื่นข้อยมาให้วันที่สามสิบมื้ออื่นแม่นบ่
เออ มื้ออื่นข้อยสิมาหาเจ้าเด้อว่าติ
เขาสิมาให้อีกข้อยว่าคันมามื้ออื่นนั่นข้อยสิอยู่นาคันมาวันที่สามสิบเอ็ดนั่นข้อยสิไปบ้านแวง
ค่ะ
ครับ
อืม
ไปยังบ้านแวงอั่นไปงานศพ
อืม ค่ะ
วันที่31เนาะ
ค่ะ
ยังบ่ทันได้พันหยัง
แม่ยังบ่ได้ฝันเลยบ่ครับอืม
อืม
สรุปแล้วก็คือบ่ทันได้ฝัน
ครับ
บ่ทันได้พัน
พี่น้องแต่ว่า
แต่ว่าย่าเพิ่นมาบอกอยู่
ย่ามาบอกแล้วเพิ่นว่าอย่าไห้อย่าร้องย่าสิจัดให้หนักๆเพิ่นว่า
ครับ
บอกคักบอกแน่
บ่คือคือคือบ่คือจั่งเว้าคือกันกับเฮาน่ะ
ใกล้ๆกันนี่
ครับ
ความ
เว้าต่อ
อืม
พันน่ะ
นั่งจั่งซี้
คือจั่งนั่งจั่งซี้อย่าไห้อย่าร้อง
เพิ่นว่าจั่งใดเกาะ
ย่าเอาให้แล้วเป็นหยังบ่เอานมนมนมเพิ่นว่าแต่เลาสิบ่ว่าศูนย์ศูนย์ให้
อื ม
โอ้ จั่งซี้บ่
จั่งซี้เพิ่นสีจั่งซี้
นมนมว่าติ
ย่าเอาให้แล้วเป็นหยังบ่เอาเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้เทิงชี้นมพร้อม
สีนมพร้อมแล้วย่าเอาให้แล้ว
นมนี่เป็นศูนย์ซี้บ่คะ
มันก็เป็นศูนย์ศูนย์จ้ะนม โอ
อืม อย่าให้บอกคักห้ลายเนาะแม่เนาะ
ยแต่แต่แม่นเป็นคนน่ะมันคือโง่แท้แต่เพิ่นสิบ่ว่า
ครับ
อืมเอา
เพิ่นมาบอกต่องวดเด้อบ่แม่นี่ฝันนี่
ต่องวดเลย โอ้ยข้อยว่าผิดใจแล้ว
ก็บ่ได้สอบเพิ่นบ่แม่
คันแม่นออก96นี่บ่กลุ่มนี้หมด
แม่นผม <laughs> ผมก็ตี96เนาะ
น้องบัวอั่นขี่รถมาอั่นเพิ่นว่าสิจอดเพิ่นเห็นหมู่เจ้าแล้วเพิ่นบ่จอดเขาอยากอายเลาเพิ่น
เอ้า กรรมก็เก่าเนาะ จักให้ว่าจั่งใดล่ะเนาะ
โอ้ย เขาโคตรข้อยว่ากองลงกองลงเอาให้
อืม
นั่นแหล้วข้าวโพดกอง
บ้านเลขที่เขาก็ข้อยนั่นเขาก็มาซื้อว่าซั่นบ้านเลขที่
ครับ
บ้านเลขที่เท่าใดก่อนตอนนั้น
นั่นเด้280
สองแปดศูนย์
อืม
หนูเอานำอยู่เดะสองแปดศูนย์นี่ ก็บ่ถูกแหล้วบ่ได้ว่าศูนย์ศูนย์เนาะ
บัตรออกแถวอันซื้ออัน ซื้อท้ายรถจ้ะน่ะข้อยก็มานำเอาอัน
ค่ะ
อัน61ข้อยไปนำ 50คูณ50 บัดมาซื้ออัน62
ค่ะ ค่ะ
20คูณ 20แถวออกแถวนั้น
ครับ ครับ ถือว่ายังบ่ได้โชคใหญ่แต่ย่าเพิ่นน่ะคุยนำอยู่
บัดมา เออ บัดมาออกอัน อัน65ว่าอันบัด
ค่ะ
เออก็20คูณ20อัน
อืม
บ่ได้หลายเนาะแม่เนาะ
บ่ได้หลาย
นะคะ ดวงยังบ่ได้หลาย
เขาจะว่าพันเองน่ะเป็นหยังบ่ซื้อหลายๆซาตาข้อยนั่นเอามีแต่20คูณ20กับ10ข้อยว่า
ค่ะ ฝันเองคือบ่ซื้อหลายหลายว่าติแม่
เขาก็ว่าจั่งซั้นแหล้วข้อยโลดโอ้
เนี่ยมายังล่ะ
โอ้ย จั่งว่าผิดใจแล้วจั่งว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งว่า
ครับแต่ว่าแม่ได้คุยกับย่าย่าเพิ่นคุยนำอยู่แม่มื้อแรกเพิ่นว่าจั่งใดก่อแม่
คุยกับย่า เพิ่นว่าให้หยังเพิ่นว่า
ครับ
ให้ติจะบ่บอกข้อยข้อยว่าอย่าให้บาดนี้ย่า
ยังบ่ออกอยู่นี่บ่
ย่าสิจัดให้หนักๆล่ะว่า
ครับ
หากจักสิสร้างสิเลวล่ะว่า
ครับ
ข้อยเลยยกเมื่อบาดนี้
อืมแต่ว่าก็ได้คุยกันอยู่
ค่ะ
ข้อยว่าสาธุย่าเอ้ยข้อยว่าเอาจักสามตัวนี่ข้อยว่า
แม่ถ้าบ่บอกจะให้เป็นปริศนาหลาย ให้มาบอกเป็นโตคือจั่ง17แหน่ว่า
ข้อยก็ว่าจั่งซั้นแหล้ว
ครับ
สับบอกลาว
ครับ
อืมกระกอง
ข้อยจนว่า โอ้ย
ออกอยู่บ่
อย่าให้บอกเป็นปริศนาหลายบางซี้แม่
เอ้า
โอ้ยคันออกว่างั้นนั่นเขามาเบิ่งข้อยซื้อข้อยซื้อนั่น
ครับ
หกศูนย์หกสามเก้าหกข้อยซื้อ
ครับ
เขาซื้อหมดบริเวณนั้น
อืม
ครับ ขาด62ข้ามไปแต้มหนึ่ง
คันแม่นนั่นออกเก้าหกนี่ก็
ครับ
โอ้ยคุมมื้อนี้เฮกันเป็นเฮถึงหมด
ถูกหมด ถ้าแม่นเก้าหกแม่นบ่
ไผมาก็ซื้อตัวนี้แม่ใหญ่ไผ
อืม
ครับ
มาก็ซื้อตัวนี้
ค่ะ
แม่ก็ให้หางเดียวเนาะ96 69
โอ้ย อัน
น่าจะสองมาเพิ่มเนาะ
อันแม่ใหญ่ผู้มานั่งนำนั่นกูละเงินอียงบอกผู้มาทายอัน
เอาเอาแม่มันคือเห่าแม่
เก้า โอ้
ไม่นะแม่
เก้าหกลาวว่า
ครับ
กูปตีหนึ่งหนึ่งสี่สี่
อย่าโยงไล่หมาให้แหน่มันเหลียวเบิ่งหนูย้าน
อืม โอ้ย
ไปแม่ไปแม่ข้อยจนว่าโอ้ยจั่งใดน้อบาดนี้ข้อยว่า
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าย่าสิจัดให้หนักๆบาดจักสิสร้างสิเลวลาวว่า
อา
ครับ
แม่แม่
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเท่าใด
มื้อนี้ยิบเก้า
โอ้ยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสามสิบเอ็ดก็มีเวลาอีกสองมื้อ
ค่ะ
อืม
แม่ให้ผมมาตอนวันที่สามเอ็ดตอนแรกเนาะถ้าเพิ่นมาว่าเข้าก็จักสิมาเช้าวันที่หนึ่งคือสิให้มาวันที่หนึ่งเลย
มาวันที่หนึ่งก็ได้ เพราะว่าอั่น 31นี่จักข้อยสิมามื้อหรือมาค่ำว่า
FC ก็บ่ทันแหล้ว
อ๋อ ให้เอาเช้าวันที่หนึ่งเลย
อ๋อ
เช้าก็หนึ่งก็ได้
แม่ก็ขอเพิ่นให้เด้อ ขอย่าเด้อ
อ๋อ
ขอว่าอยากให้มาบอกเป็นปริศนามันลูกหลานมันปึกมันตีบ่ถูก
อีตะหวาอีตะหวาลาวว่า
อย่าให้
ให้บอก
อั่น
แปลเอาหลายแปลบ่ถูกเนาะ
เป็นโตให้แหน่
อืม
มันก็บ่ได้เงินมีแต่เสียเงินเนาะแม่
ก็บ่ได้เงินแล้วมีแต่เสียเงิน
ครับ ครับ
แล้วผิดใจแล้วว่างั้น โอ้ย
อืม
บัดผู้ถูกเขาเจ้าผัดเบิ่ง
00 00ว่า
ครับ
คลิปเขาเจ้าผัดถูกบัดเราผู้มาเอาแท้ๆผัดบ่เป็นค่ะพี่น้อง
เขาผัด บ่ได้ เออ
เอาเด้อปู่ย่าเจ้าที่เจ้าทางเนาะแม่เนาะ
ข้อยก็นึกว่าหมู่เจ้าว่า โอ้ยเมื่อนี้ซุมลาแลสิถืออันซุมอาข้อยอันซุมมานั่งหั้นน่ะ
บ่ถูกแล้ว
ครับ
เพราะว่าหยัง เพราะว่าเจ้าว่าอั่นลูกเจ้าอยากกินนมโอมมาแล้วก็ว่าให้กินบ่ถูกซุมลาเลาสิซื้อ00พู้น
ค่ะ
แต่ว่าเว้ากันอยู่เดะหั้นบ่ซื้ออันนี้แล
เว้าอยู่บ่ได้เขียนลงพร้อม
้วข้อยว่านี่แหละบุญเงินข้อยว่า
ครับ ครับ
อืม บุญบ่มีเนาะแม่เนาะ
อืมเว้าปกๆเลยบาดเขามาขายให้แล้วบ่ซื้อได้ซุเป็นนำเอาแต่96
แอดแอดมินก็บ่มี ผู้มาถามผู้อั่นเอาอั่นมาขายเลขก็ว่าอั่น00บ่
มันคาดบ่ถึงแม่
แม่น
มันนานมา มันบ่บ่มาดนแล้วจั่งซี้นะ
แม่น
ครับ
แม่ก็บ่ได้
เที่ยวมันออกอัน มันออกอัน
ค่ะ
542ปีนั่น
อืม
ผัวข้อยถูก20,000อันนี้เรือนหลังนี้ทำงานนำกันน่ะเขาบ่ซื้อ
บ่ โอ
อืม
้จ้ะ
มื้อใดจะไปไหว้
เงิน
มื้อใดจะไปน้ำแม่ แม่ไปน้ำมื้ออื่นบ่
ไปนามื้ออื่น
อืมพอดีน่ะ
ไปไหว้มื้ออื่นบ่
ซื้อน้ำซื้อในไปถวายก็บอกขอเพิ่นเด้อแม่
เออ
อืม
อ๋อเออ
เด้อ
ค่ะ
ให้มาบอกเป็นโตเนี่ย
เพราะว่าบ้านบ้านหนองบัวนั่นน่ะข้อยว่ามื้ออื่นข้อยสิมาหาเด้อเพิ่นข้อยว่ามานั่นข้อยยังบ่ทันได้ผันอยู่เดะข้อยก็ช่างเขาว่า
ครับ
มาถามเบิ่ง
ครับ
เขามาถามเบิ่งซื่อๆเออ
ซื่อๆ อ้าวบัดนี้แม่บ่มีเลขมักฝาก FC จักหน่อยบ่ค่ะ
เลขมัก
ค่ะ
เลขมักข้อยอยากซื้ออยู่44
งวดนี้ อ๋อเลขเลขอยากซื้อมีอยู่
เบิ้ลอีกบ่แม่
เลขอยากซื้อเด้อันนี้44
เอาเด้อพี่น้องค่ะ
อะสามตัวแล้วแม่ ตัวใด
สามต้นสามตัวคิดคิดในใจนะ
ครับ
คิดอยากซื้อ
ครับ
441
อ๋อ 44 กับ 441
สี่สี่แล้วก็สี่สี่หนึ่ง
เออ เลขสามตัวนั่น 441
อืม ครับ
ข้อยสิซื้อ
เดี๋ยวรอติดตามเพื่อย่าเพิ่นมาบอกนะครับตตอนมื้อนั้นน่ะได้คุยกับย่าแม่นบ่แม่
จ้า
ที่ในความฝันน่ะนะ
ให้คุยคุยในความผันน่ะต่องวดน่ะ
ครับ เป็นย่าคือเป็นปู่แม่
ย่าย่า
อ๋อ เป็นย่าเนาะ
ลาวเก่าแต่ผม
ค่ะ
อืม
เก่าผมเลยมาก็ยังว่าความพันนั่นนอนล่ะให้ให้เฮ็ดหยังล่ะวะให้ติจะบ่บอกเลขข่อยย่าเอาให้แล้วนี่ๆๆเพิ่นว่าเพิ่นชี้ใส่นม
อืม ผม ค่ะ ชี้ใส่นมเลยบ่แม่
ชี้ใส่นมเลย
ก็สิว่าเราปึกเนาะ
มันตะตี มันตีง่ายแท้ล่ะว่าจั่งซี้
อื
บัดนี้อย่าให้ย่าสิจัดให้หนักๆข้อยหนเมื่อ
ม เอารอเด้อพี่น้อง
อืม
คำว่าจัดหนักๆแต่ว่าเมื่อกี้ก็ว่าอยู่นมก็บ่ได้ตีเป็นศูนย์แล้ว แอดมินก็ปึกคือกัน
ข้อยก็ปึก
เนาะ
ซุมมาเบิ่งเขาแล้วว่า
คันถามว่า อั่น แม่ยงมักตัวใด แม่ยงก็ตอบไปอีกตัวหนึ่ง
เออมา
อั่น ตัวที่มันบ่ถูกคือกันกับแอดมินนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ถึงตอนใดข้อยก็ว่าตอนใดอั่นเพิ่นถามว่าแม่ยงมักใด
อือ 6996แม่นบ่ของเจ้า
ข้อยก็ข้อยก็ตอบว่าข้อยมักนั่น96
9669
เอออัน
เพิ่นเพิ่นก็ตีเนาะแม่เนาะความฝันก็ตี
อันเลขเลขมักนั่นก็ข้อยบอกซุมเจ้าแต่งวดนั้น
กำก็เป็นเก้าว่าตินมผัดตีเป็นหกหั้นเนาะ
เออ โอ
มันก็บ่ถูกแห้ล้ว โอ๊ย พี่น้องอย่าว่าเด้อ ก็เว้าก็เล่าสู่กันฟังซื่อซื่อนะคะ
โอ๊
แต่ว่าผู้เขาหมานผัดมี
ย มี
อั่น ผู้ อั่น มาอันนั้นเลขให้ผัดว่าศูนย์ศูนย์บ่
00
โอ้ บอกเจ้าบ่หั้นหนิ
ฮะ
บอกแม่บ่
เขาบ่ได้บอกนะแต่ว่าเขาถูกที่เขาจั่งเอาเงินมาให้
เอ้อ โอ้ เอาเงินมาให้เจ้าเลย
มานอยู่บ่ถามว่ามานอยู่บ่น่ะ
อ๋อ
จักน้อยจักหลายบ่บ่สอเขาก็มาแค่นี้ก็จบ
บ่ซ้อ มันสุดยอดแล้วให้สามร้อยเนาะแม่เนาะ
ถือว่าเพิ่นสิ
มีน้ำใจ
นำมีน้ำใจเพิ่นก็สิโชคดีหลายดอกนะครับ
อืม ข้อยนั่นว่าเขาต้องถูกหลาย
เดี๋ยวนี้ปู่ก็แปลกเนาะ ปู่ย่าจักเป็นหยังจั่งให้ตี แต่ก่อนผัดสิบเจ็ด
จัก
สิบเจ็ด
17 17ก็บอกจักให้งามอัน17ก็
ขอเป็นโตบ่ได้ติแม่
แต่ว่าละมา คันแม่นตีเป็นก็เล่าให้ซุงวดซุงวดได้ผิดตัวเดียวผิดตัวเดียวงวดใดงวดนั้นเนาะ
อื
ครับ
ม เราเฮ็ดหยังผิดอยู่บ่น้อ
จักจักเฮ็ดหยัง
ผิดผีหม้องใดน้อบาดนี้
ข้อยบ่จัก
เนาะ
อันงวดก่อนก็
อ่ะบ่เป็นหยังดอกขอขอเพิ่นใหม่เนาะแม่เนาะ
งวดก่อนข้อย งวดก่อนข้อยว่าจั่งซี้บ่ถูกก็งวดก่อนน่ะบัดนี้เจ้าสินอนอยู่ขี้อ้วนเจ้าอยู่ขี้ดินขี้หญ้าเด้อ
อา อือ ค่ะ
เพิ่นว่าเคาะบ่ได้อยู่ขี้ดิน
อืม
เคาะอยู่เถียงพู้น
คนขึ้นเทิงเถียงบ่ครับ
บ่ อ๋อ
เคาะอยู่เถียงพู้น
อา ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะพัดพัดแต่ข้อยซื้อเถียงนำบักโพนมาแล้วข้อยถูกเลข
ครับ
แต่พัดซื้อเถียง อั่น
ซื้อ
มือ
อืม
นำบักโพน15,000พู้นนะเถียงอันใน
อื
ครับ
ภูแกบนี่
ม ซื้อเถียงหมื่นห้าพี่น้อง
หมื่น
<laughs> หนึ่งห้าศูนย์ จะบอกเด้อว่าออกหนึ่งห้า ฮอดยามมาออกหนึ่งห้าศูนย์อีกแล้ว
แล้วอันอันเที่ยวนั้นเมื่ออยู่นี่ล่ะก็ลุกไปเว้าอยู่หั้นกับเจ้าเนาะ
ฮึ
ข้อยซื้อเก้าสี่เพิ่นมาออกเก้าสามก่อนนี่เอาเที่ยวนั้นเนาะ
ฮึ อือ นั่นแหล้ว
ครับ
บัดนี้ผัดว่าเว้าเรื่องเถียงบัดนี้
อืม
หมื่นห้าพี่น้องเอ๋ย มันสิบ่ออกสิบห้า หนึ่งห้าศูนย์บ่บาดนี้
จัก
แต่ก็ยังดีใจเนาะ เพราะว่าย่าเพิ่นสิจัดหนักให้เพิ่นว่า
จัดนั่งให้เพิ่นน่ะจักสิสางสิเลวเพิ่นว่า
ครับ ครับอืม
ค่ะ
พ่อใหญ่เวทลาแล้วได้ยินข้อยสอนเลาน่ะว่า ไปหากวาดเถียงเลาว่ะ
อืมครับ
หือ
ไปหากวาดเถียงเลา
บ่
เพิ่นบอกให้แม่ไปนา
บอกไปฮอดแล้วเลาหากวาดเถียงเลาว่ะ
อืม
ข้อยไปฮอดข้อยไปกวาดตารางเมี้ยนเถียงบัด
อืม ค่ะ
ย่าเอ้ยข้อยว่าหยับออกเด้อข้อยสิกวาดเถียงข้อย
ครับ
ให้เจ้าอยู่นี่
อืม
วัดไทหนองบัวหลังมาบ
จ้ะ
ข้อยบ่ได้พันบ่ได้พันก็ตามมื้ออื่นนั่นวันที่30ข้อยสิมาหาเจ้า
ครับ
จั่งใดก็สิมาวันที่สามสิบ
วันที่30บ้านหนองบัวข้อยว่าบอกเขาเจ้าเออคันมาคันวันที่31น่ะข้อยบ่ได้อยู่เด้อข้อยว่า
ครับ
ค่ะ
สิไปงานศพข้อย
ก็คือสิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สรุปตัวเลขของแม่ยงมื้อนี้คือไม่มีตัวเลข แต่ว่าจะถามแม่ยงแม่ยงชอบเนี่ยจะชอบสี่สี่สามตัวเป็นสี่สี่หนึ่งแต่ว่าในลักษณะของแม่ยงอ่ะ เป็นหยังตัวเลขมันคือบ่เข้าแต่ว่า FC ของแม่น่ะ ที่เพิ่นติดตามเพิ่นได้เบิ่งได้ฟังแต่
อืม
แม่ยงเอ่อฝันนี่เพิ่นจะเอาไปตีเอง แล้วเพิ่นก็ถูกทุกงวดแม่นบ่แม่
เออหัว
แม่ยงน่ะบ่ได้ถูกนะคะ กับแอดมินน่ะ เพราะว่าอ่า FC เพิ่นเพิ่นตีงวดเมื่อกี้เนี่ยนมสองข้างนี่เป็นศูนย์ศูนย์
ต้นศูนย์
เพิ่นก็เลยเอาเงินนี้มาให้แม่ใช้นี่สามร้อย
สามเหรอ
ค่ะสำหรับงวดนี้ก็คือให้รอ
ไฮโล
วันที่
หนึ่งพุ่นแหล้วบาด
หนึ่งตอนเช้าเช้าๆมาทันบ่น้อแอดมิน
แม่ถ้าแม่
ทันข้อยบ่ได้ไป
ฟัน
ฝันก่อนโทรไปหาผมเลยเด้อ
ถ้าฟันก่อน
ครับ สมมุติว่ามื้อแลงฝันโอเค
เออ
เดี๋ยวผมจะมาเอาตัวเลขแนวทางเพื่อ FC เพิ่นโชคดีกับความฝันเนาะแม่เนาะเพื่อเพิ่นได้ทำบุญกับแม่
แม่น แต่ว่า แต่ว่าลอตเตอรี่นั่นข้อยซื้อลอตเตอรี่นั่นข้อยซื้อสองใบข้อยซื้อแล้วลอตเตอรี่
ให้เพิ่นโชว์โชว์ ค่ะ ซื้อตัวใดแม่
ซื้อลอตเตอรี่นั่น443
ครับ
สี่สี่สาม
ข้อยมักตัวนี้ละ441มันหั้นบ่มีก็
อ๋อ
หาเท่าใดก็บ่เห็นจักใบ
ครับ
สรุปแล้วแม่ยงชอบสี่สี่สาม
ข้อยเลยได้ ข้อยเลยได้443กับ72
ครับ
คือชอบสี่สี่หนึ่ง
ตัวเก่าบ่
แต่สิไปซื้อสี่สี่หนึ่งบ่มีก็เลยเอาสี่สี่สาม
บ่มี 443
อ่ะพี่น้อง
อ่ะสำหรับความฝันแม่ยงให้รอเนาะครับเนาะแม่เนาะ
แม่ถือให้นะ
ผมก็เอาเบอร์โทรให้แม่แหละถ้า
หันมาพี่แม่เขาเบิ่งแล้วเออ
แม่ฝันในคืนมือมือแรกยังสิแม่ครับถ้าฝันมือแรกก็แฮงดี เพราะว่าจะให้ทาง FC เพิ่นได้ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับเพื่อโชคดีมีโชคลาภจะได้ร่วมทำบุญกับคุณแม่ยงนะครับเอารอติดตามนะครับสำหรับความฝันของคุณแม่ยงนะครับสำหรับเลขมักแม่ยงก็มี
แม่น
4 4 1 กับ 4 4 นะครับอ่ะรอติดตามด้วยครับเดี๋ยวสำหรับความฝันของคุณแม่ยงนะครับ
รอติดตามนะคะในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2567 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ย้ำเป็นเพียงแนวทางขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแนวทางแล้วก็ความฝันเท่านั้นเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่ขอบคุณหลาย ๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามคันผู้ใดเขามาฟังติดตามรับชมในคลิปก็อย่าฟ้าวเว้าฟ้าวว่าให้กันเพราะว่าเว้าให้ฟังถ้าใครชอบใครมักก็ลองตีเอาเองเบิ่งนะคะ
แม่น
เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ